สวัสดีครับ จี เอ็ม artto มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของเก่ากลับมานั่นเองก็คือชุดนี้แหละเป็นชุดที่ได้รับการถามหามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้เลย ก็เอามาแล้วนะครับ อยากได้ก็ถึงเวลาของท่านแล้ว กรุณาเตรียมเงินเตรียมใจเตรียมดวงไว้นะกับกิจกรรมนี้ที่จะกลับมาในวันที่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 เท่าไหร่วะแบบยี่สิบหาแป๊บยี่สิบสองนะยี่สิบสองไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าสามวันเท่านั้นนะครับยี่สิบสองเมษายนถึงยี่สิบห้าเมษายนเอ้ยไม่ใช่โทษยี่สิบสองเมษายนถึงยี่สิบสี่เมษายนสามวันเท่านั้นยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะโอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็อยู่ในตู้ Incubator หรือว่าตู้ Evo ของเรานั่นเองตรงไหนวะนี่แล้วก็หมุนๆหาเอาอยู่แถวนี้แหละก็จะเป็นตู้ประมาณนี้นะครับสามารถใช้พิมพ์เขียวเดิมได้นะสำหรับใครที่มีพิมพ์เขียวเดิมค้างอยู่แล้วก็ลืมแลกก็สามารถใช้ได้โดยชุดก็จะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันแล้วก็ยังมีคาตานะที่เป็นเซตเข้ากับเซตนี้อีกด้วยมาด้วยกันในกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวกันเลยนะครับเรามาดูรีวิวกันดีกว่านะสำหรับชุดถ้าเกิดใครที่รู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นชุดเก่าแต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็มาดูรีวิวชุดกันสำหรับชุดแรกนะอันนี้จะราคาสามหินอีโวหนึ่งพิมพ์เขียวนะชื่ออสูรเมฆอสูรเมคาวารีนะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเซตนี้จะมีสี่ชิ้นทุกอันนะแล้วก็จะเป็นทรงเดียวกันต่างกันที่สีแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะมีเสื้ออันนี้เขาเรียกฮากามะนะครับรองเท้าทรงผมทรงผมอันนี้เป็นสีที่สวยนะไม่ค่อยเห็นฟรีไฟร์ทำทรงผมสีนี้เข้ามาเท่าไหร่ใครอยากเก็บทรงผมหูจิ้งจอกของผู้ชายให้ครบก็เป็นโอกาสอันดีแล้วหมุนให้ดูก่อนนี่ก็ปรับให้ดูทีละชิ้นนี่ทรงผมอย่างที่บอกว่าสีสวยเห็นไหมไม่ค่อยเห็นทรงผมสีนี้ใน Free Fire เท่าไหร่กางเกงฮากามะนะครับก็สวยดีแต่พี่ชอบสีขาวมากกว่าอีกสองชิ้นก็คือนี่เสื้อเสื้อก็จะอลังการนิดนึงเป็นเหมือนความจริงตามเนื้อเรื่องก็จะเป็นปีศาจจิ้งจอกที่กลายร่างเป็นคนได้นะจะเป็นตัวจิ้งจอกที่เป็นสัตว์เลี้ยงเราอ่ะนั่นจะกลายร่างเป็นตัวร่างแดงขึ้นมานั่นคือในเรื่องที่คิดขึ้นมาเอง อ่ะ รองเท้ารองเท้าจะคล้ายๆเกราะนิดนึงนะครับ สีเงินเงินทองทองนี่ นี่คือชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อมาชุดผู้หญิงกันบ้างชุดผู้หญิงชุดที่หนึ่งที่เข้าคู่กับชุดนี้ก็จะเป็นตัวนี้ นะ ตัวนี้ก็ มีชื่อเซตว่าเจ้าหญิงเมคาวารีนะเป็นเซตที่เข้าคู่กันมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันเหมือนกันมีเสื้อกระโปรงรองเท้าทรงผมนะ บางคนบอกว่าอันนี้เป็นทรงผมหูกระต่ายคือไม่ใช่อ่ะนะความจริงเป็นแค่แบบทรงมิโกะเฉยๆให้ดู สวยทั้งชุดนะครับต้องบอกเลยว่าชอบทั้งชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงมากเป็นชุดที่คนไทยออกแบบเข้าไปให้ด้วยนะ ชุดเนี้ยเป็นคนที่ ชื่ออาจารย์ไม่บอกชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปตามหา <laughs> เขาออกแบบเข้าไปให้นะครับ แล้วก็ผู้พัฒนาเกมชอบมากก็เลยใส่เข้าไปในเกม มาดูกันดีกว่านี่เปลี่ยน อันแรกเป็นทรงผมนะครับหน้ามาความจริงอันนี้เรียกว่าฮิเมคัตนะเป็นทรงแบบจะตัดข้างๆมาตรงๆนะไปดูได้ตามอนิเมะญี่ปุ่นจะเรียกว่าทรงฮิเมะคัต กระโปรงอย่างที่บอกว่าไปใส่ได้กับหลายชุดเลยนะครับกระโปรงน่ารักมากเป็นกระโปรงสั้นลายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็มีถุงน่องด้วย ถุงเท้ายาวแล้วกัน อีกสอง part ก็คือ part อะไรดีนี่ เสื้อนะเสื้อก็เป็นเสื้อมิโกะแบบสั้นๆมีกระดิ่งเริ่มเทิมอยู่ข้างหลังอันนี้จะเป็นสีฟ้าขาวทองนะส่วนรองเท้าก็จะเป็นสีฟ้าทองน้ำเงินทองเป็นสีน้ำเงินนี่ ชุบ ต่อมาตัวที่สองเป็นความจริงที่ชอบสีนี้ที่สุดนะครับก็คือสีแดงขาวมันดูแบบคลาสสิกดีนะสีแดงขาวจะราคาห้าหินอีโวสองพิมพ์เขียว นะครับตัวนี้ มันให้ดู ถ้าน้องเห็นน้องจะนึกถึง น้องจิ้งจอกของเรา ถ้าไปดูรูปคอสเพลย์มันจะมีเนี่ย ที่เป็นแบบตัวนี้แล้วแปลงร่างเป็นคนนะ สี่ชิ้นเหมือนกันนะครับตะกี้หมุนให้ดูแล้วขอเปลี่ยนชุดให้ดู นี่ ทรงผมเป็นผมสีเงินเงินขาวๆพร้อมหูขาวช่วงนี้คนฮิตมากใช่ไหมเลยอยากให้เอากลับมาใช่ไหมสำหรับหูอันนี้ สวยสวยความจริงบอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันสวยมากนะครับก็มีคนซื้อเก็บไปแล้วเยอะเหมือนกันใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็เป็นโอกาสอันดีนะกางเกงฮากามะสีขาวก็สามารถเอาไปใช้ได้กับเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นกล้ามทอง ก็ใช้ได้ ไหนวะ ความจริงอันนี้ก็ใช้ได้ กล้ามทองก็ใช้ได้กล้ามทองเห็นไหมเท่ หรือจะไปใส่กับเสื้อยืดก็ยังเท่เลยนะสำหรับ ฮากามะสีขาวอันนี้ไม่เข้า หาเสื้อยืดไม่เจอ นี่ของใหม่ของใหม่ นี่ เสื้อยืดมันอยู่ลึกอะหาก็ได้ กล้ามนี่เข้าทุกอันนะเสื้อยืดแรงเลิงไรเนี่ยก็ใส่ได้หมดนะครับสำหรับชุดนี้เข้าทุกอัน อีกสองส่วนก็คือส่วนเสื้อนะครับเหมือนตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีแดงขาวแล้วก็รองเท้าก็เป็นเกราะแดงๆตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงก็ชอบสุดเช่นเดียวกันนะชอบสีนี้เป็นสีที่มีความคลาสสิกเป็นความเป็นมิโกะจริงๆนะผมดำอะไรแบบนี้รีวิวให้ดูเร็วๆแล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะเห็นโมเดลจากชุดแรกไปแล้วนี่คือกระโปรงและรองเท้าอ่ะรีวิวผิดไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้กระโปรงก็น่ารักดีเห็นไหมกระโปรงถุงเท้ารองเท้านะครับส่วนตัวเสื้อก็เหมือนกันนะนี่เสื้อและทรงผมนี้จะมีเอฟเฟกต์เห็นไหมเอฟเฟกต์แบบวิ่ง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 ออกมานะเอ้าใส่กางเกงให้มันดีๆหน่อยสิโอเคตัวที่สามราคาเจ็ดหินอีโวแล้วก็สามพิมพ์เขียวนะครับตัวนั้นก็จะมีอีกสองตัวด้วยกันคืออยู่ที่ใครวะเคลลี่ใช่ไหม
Love feeling the wind in my hair.
อ่า เคลลี่ไปดูเคลลี่สีอันนี้จะอลังการที่สุดนะครับจะมีเอฟเฟกต์วิงวิงสีแดงๆเป็นคล้ายๆสะเก็ดไฟนะเป็นเจ้าหญิงเมคาอัคคีนะสมมติว่าเปลี่ยนกระโปรงสวยบอกแล้วใช้ได้กับหลายชุดนะกระโปรงตัวนี้ทรงผมอาจจะความจริงทรงผมก็ไม่ใช้ได้แหละแต่ว่าแดงแป๊ะไปหน่อยพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใครชอบก็เต็มที่เสื้อจะเป็นสีทองกับแดงนะทองแดงดำแสดงถึงความหรูหราไฮโซครับ ตัวผู้ชาย
Who wants fun?
อยู่ที่แม็กซิมแม็กซิมนี่นี่เหมือนกันสี่ส่วนก็จะอลังการอลังการหน่อยๆสมมุติว่าอันนี้และอันนี้แขนจะเป็นปีศาจนะครับมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาจากแขนด้วยลืมกางเกงต้องขาสั้นสิจะได้เห็นเกราะขานะเกราะขาจะเป็นสีดำทองนะสำหรับตัวนี้ส่วนอีกสอง part ก็เหมือนกันนะทรงผมกับเสื้อทรงเดียวกันอันนี้ทรงผมผู้ชายตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ที่หูด้วยนะครับแต่พี่ชอบสีขาวมากกว่าน้องชอบสีอะไรก็แล้วแต่น้องมาพร้อมกับคาตานะนะครับคาตานะจะราคาห้าหินอีโวสองพิมพ์เขียวสำหรับใครที่อยากเก็บสะสมคาตานะอันนี้แล้วยังไม่ได้นะก็สามารถเก็บได้เป็นคาตานะที่มีลายเกล็ดดอกไม้นะสีสันสวยเป็นคาตานะสีทองนะครับสำหรับนี้ อันนี้ห้าหินอีโวสองพิมพ์เขียว จบแล้วมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย